Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร่วมงาน
ใช่ค่ะ Central Beauty ค่ะ ก็มาในเครือของ ซี เอ็ม จี นะคะ ดูแลสวยๆ ด้วยหลากหลายผลิตภัณฑ์ พูดเลยไหม
อ่าฮะ ได้เลย
ได้เลยนะ เตรียมท่องละ
<laughs>
มาของคาแรงนะคะ แล้วก็ทีนะคะ แล้วก็กิโกะนะคะ จังแซมุนนะคะ แล้วก็อเวด้านะคะ แล้วก็จบด้วย Hermes Beauty นะคะ
นี่คุณเหมาหมดเลยนะ
เหมาหมดหกตระกูลของ ซี เอ็ม จี ค่ะ
อ่าฮะเรียกว่าวันนี้ก็คือแบบว่าจัดงานให้กับเรื่องความสวยความงาม
ใช่ เพราะว่าผู้หญิงเราอะที่มาเยอะขนาดเนี้ย มันต้องสวยตั้งแต่ผมจดปลายเท้า
เออ
มันก็เลยต้องมาเยอะนิดนึงค่ะ
อ่าฮะอย่างเรานี่เองแบบให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยความงาม
ให้มาก พอรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้าน
อ่า อืม
เราต้องสวยให้โลกเห็นค่ะ น้องชายก็ต้องแบบตะลึงว่าเธอใช้อะไร
อ่าฮะ อ่าฮะแต่มี item ไหนที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยความสวยสำหรับผู้หญิงมันต้องมี
จริงๆมินว่าผลิตภัณฑ์ทางด้านผิวอะเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นผิวตัวหรือผิวหน้า มันสำคัญมากๆดังนั้นอะต้องอย่าหยุดสวย โพกเข้าไปค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อ่าฮะแต่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ก็มีสำหรับผู้ชายก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน้
ผู้ชายก็ใช้ได เดี๋ยวนี้มินจะบอกให้ว่าผู้ชายเนี่ย น้องชายมันยังมาแย่งของมินใช้ตลอดเลย มันไม่ซื้อเอง
อ่า
เพราะมันรู้ว่าเราอะซื้อของดี ส่วนมันเอาอะไรมาวางให้เรา โอ๊ย
อะไรล่ะ <laughs>
เออ
เซเว่นเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ของแบบ
คือของที่หายไปก็คือ
ของที่หายไปก็คืออยู่ห้องม่อน
เนาะ
อ่า
อ่า อ่าฮะอยากให้เราแบบแสดงความยินดีกับคนที่ได้รางวัลนิดนึง
คนที่ได้รางวัล
อืม ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับเอ่อ Central Beauty Award นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความสวยความงาม ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องภาคภูมิใจมากๆเลย ถ้าเกิดว่าแบรนด์ไหนได้ไป
เอออ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งแสดงความยินดีกับงานแสดงความยินดีกับเพื่อนรักแม่แม่
อ๋อ
ในลูกชาย
โอเค ฉันตื่นเต้นมากก็แบบเพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยินดีกับพี่แมทคือรู้ว่าเขาแบบตั้งใจตั้งใจมากๆ
เออนะ เอาทันที
แล้วก็อยากได้น้องมาแบบตลอดเวลาที่เขาพูดนะคะ แล้วก็ดีดีใจแบบจริงๆ แล้วเขาก็เหมาะเหมาะสมที่จะเป็นคุณแม่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะแต่เราเราคิดไหมว่าเฮ้ยจะได้ลูกชายหรือลูกสาวตอนแรกเลยอ่ะ
หนู หนูเดาว่าเป็นผู้หญิง
อ่า
เพราะว่ามันดู
ทำไมทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูเห็นพี่แมทแล้วหนูรู้สึกว่าเขาชอบความแบบออดอ้อนของลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยคิดว่า เอ้ย เขาต้องได้ลูกสาวแน่เลย
อ่า
วัน baby shower ไปก็คือไฮผิดค่ะ
<laughs>
มีพี่แต้วก็ทายเหมือนเรา คือแบบ
อ่าฮะเออ
ดูความอ่อนโยนอ่อนหวานแล้วเขาเหมาะ แล้วแบบแม่แบบแซ่บๆอย่างเงี้ย
แซ่ บๆไงเออ
ต้องได้ลูกผู้หญิง แล้วก็แบบต้องลูกผู้หญิงแน่
อ่าฮะแต่ทายผิดเราต้องยังไงฮะ
ๆทายผิดแล้วก็กลับม้วนตัวกลับค่ะ
<laughs>
แต่ว่าก็ยังไงก็แล้วแต่คือดีใจด้วยมากๆ แล้วก็เห็นเพื่อนๆตอนนี้เนาะแบบคุยแต่เรื่องลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเออมีแต่ลูกหมา
อ่าเรียกตอนนี้คืออริยบทในกลุ่มนี่คือเทคโนโลยีนี่คือเปลี่ยนแล้วนะ
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องลูกสัก
แปดสิบได้ไหม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
อ่าฮะ อืม
รู้มันอยู่ในกลุ่ม
เรียกว่าตอนนี้คือไปไหนไปไหนแต่ละทริปนี่คือลูกๆมาแล้วนะ
ใช่แบบจะอยู่กับลูกมากกี้ลูกมิวลูกพี่แมทลูกพี่แบบคือวันก่อนพ่อพี่ผาถามว่าเธอเธอเธอเพื่อนลูกเธอใครหัวฟาดเข้าโรงพยาบาลฉันก็ต้องมานั่งไล่
เออ
นึกอีก
ว่าแบบคนไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าฮะแต่สีสันกลุ่มก็ถือว่าแบบเพิ่มมากขึ้นเนาะน้อง
เออพอมีเด็ก
มันก็เป็นรสชาติที่น่ารักอะค่ะคือทุกวันนี้แบบเวลาไปก็อยากจะไปดูแล
เด็ก
take care หลานๆมากกว่าแบบเจอเมาส์กับพ่อแม่
ๆอือหือ เออแต่ตอนไปทานข้าววุ่นวายกันไหมคะต้องดูแลหลานๆด้วยดูแลกันเองด้วย
ก็ สุดๆไปเลยอะค่ะเพราะว่าลูกแต่ละคนก็ยังเล็กใช่ไหมคะแต่ว่าก็เป็นวัยที่แบบเล่นด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อือหือแต่กับเรานี่เราต้องตามเขาให้ทันนะเพราะแก๊งตอนนี้เริ่มเป็นแก๊งคุณแม่แล้วนะเขาใช้คำนี้แล้วนะ
ๆใช่
หนูจะตามยังไงให้ทันคะ
ฮะ
นอกจากจะแบบ
แต่งงานปุ๊บมีลูกเลยไง
เออ
เจอแน่
อ่
เอ
เมื่อไหร่
า
อ
ไม่รู้
อ่าฮะแต่เขาแบบว่าเริ่มแบบว่าเปลี่ยนจากแก๊งเราเป็นแบบแก๊งคุณแม่เขาเริ่มเริ่มเรียกกันแล้วนะตอนนี้เป็นแฟนอ่ะ
จริงปะเนี่ย
รักเฟอร์บี้เป็น
ใช่แต่
ยังยังเหลือเต้ย
ยัง อ่า
เหลือพี่เต้ยค่ะหนูยังอยู่เป็นเพื่อนพี่เต้ยกอดพี่เต้ยไปด้วยตลอด
ยังยังยัง อ๋อยังจับมือกันอยู
จับมือกันอยู่อยู่อย่างนี้นะตัดภาพเต้ย
่
แล้วก็แบบอยากจะ
เอาละ
จริงๆอยากจะผลักให้พี่เต้ยแบบไปก่อน
เออ
อ่
เออไม่
เลย
า
แต่จริงๆเราเห็นภาพตัวเองบ้างไหมมินเวลาแบบเราไปเจอเพื่อนๆแบบ
เออพาลูก
ลูกเราเห็นภาพที่เราจะพาลูกไปเจอเพื่อนบ้างไหม
เอาจริงๆตัวเองอ่ะไม่เห็นเลยพอรู้สึกว่าแบบเลี้ยงน้องก็เหนื่อยแล้วไม่อยากมีแต่ใหม่ก็บอกเมื่อวานเจอใหม่ใหม่ก็บอกว่าเธอถ้าเธอเป็นแม่เธอต้องเป็นแบบ แม่ที่ดีมาก
เออ
เออ
เพราะอะไรใหม่เพราะอะไรฉันเห็นแต่ที่เธอเลี้ยงหมาแล้วเนี่ย
อืม
เธอต้องเป็นแม่ที่ดีมาก
เอ
อ่าฮะ
แต่จะบอกว่าแค่เลี้ยงหมาเนี่ยก็ทะเลาะกับคุณภูผาแบบ
อ
ยิ่งกว่าแล้วค่ะ
อ่า
ยังไม่อยากนึกไปถึงมีลูกเป็นของตัวเองเลยเพราะว่า
อ่า อ่า
พอมันเป็นสัตว์อะแล้วพี่ผาเขาซีเรียสเหมือนลูกแท้ๆเลยอะเออเราก็เลยแบบ ยันกลัว
อ่า
เออ
แต่ตอนแบบมีน้องหลานๆมาแบบ กินข้าวทานข้าวดินเนอร์กันมันมันยังไงบ้างมัน fulfill ยังไงบ้าง
ก็จริงๆมีเด็กๆมามันก็ได้ไวท์อีกแบบนึงหรือไปเที่ยวกลุ่มมันก็จะได้ไวท์แบบเออมีหลานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านบ้านหนูบ้านภูผาก็จะเป็นแบบภูผาเขาชอบอยู่แล้วถ้าทริปไหนมีอย่างไปกับกี้มีมีก้ามีย่าอย่างเงี้ยเขาเขาจะรีบตื่นมาเอากี้กับพี่ป๊อกก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้ามิ้นกับผามาสบายพ่อแม่หลับได้แล้วก็
อ่า
เออ
ตื่นมาก็โยนลูกให้มาเล่นกับเรา
อ่าฮะ
อืม
คือเราเป็นหน่วยที่เลี้ยง
เราเป็นหน่วยพี่เลี้ยง
อ่าฮะแต่ละหลาน
แต่พี่เลี้ยงกับเลี้ยงเองไม่เหมือนกันนะเราพร้อมเป็นพี่เลี้ยงยัง
เออ
เรียก
ไม่พร้อมเป็นแม
ยังไม่พอ
่
อ่าฮะแต่ละหลานเรียกเราว่าพี่อยู่
อ๋อก็
แต่หลานเรียกอะไร
ไม่ไม่มาลินมาลิน
แล้วหลานเรียก อ่าอ่าเรียกว่า
ฟ้องมาลินเรียกน้ำมิ้นแต่เรียกพี่ผา
อ่ะ
เออ
พี่ผาอย่างเงี้ย
ยังดี
แต่เรียกน้ามีมิน
ยังดีไง
ยังดีว่าเป็นน้านะ
เป็นนา
ไม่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 เป็นป้ายังเป็นป้าใครไม่ได้
อ่าฮะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีหลานๆคนไหนแอบแกล้งใช่ไหม
ยังไม่มียังไม่มี
เตรียมเลยเดี๋ยวรีบแอบ
ยัง
เออ
กระซิบมากี้ก่อนละกัน
ไม่มี ไม่มีไม่มีเขาจำได้
อ่า อ่า
เอออ่ะโอเค
โอ โอเคขอบคุณมาก
ค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเล็บแซ่บเลย
จริงงานเมื่อกี้แน่
ใช่ มีใครวิ่งงานมาปะเนี่ย
มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยงานเนี่ย งานที่ที่ตรงนี้ ใกล้ๆกันแต่รถติดหนัก
รถไฟฟ้าสิคะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
รักษา
นี้หน่อยตรงนี้หน่อย นะหนึ่งสอง
น้องเวน น้องเวนพี่ขอไปนะหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มิ้นจ๋าข้างหลังไหมคะข้างหลังไหมคะหนึ่งสองสามค่ะโอเคขอบคุณค่ะ